สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรครับ วันนี้ผมช่องยุคคนต้องสู้จะพามาเบิ่งวัวลูกผสมในราคาหลักแสนครับ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นท้อง 8 เดือนแล้วครับ จะได้กินน้องเพิ่นนะ เบิ่งสีเพิ่น สีแดงบ่มีจุดขาวเลยครับ แดงเข้มแฮงตัวนี้ เครื่องครบ ขาใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับ ตัวนี้ก็สมราคาเพิ่นอยู่ครับ ผมก็เอามาแสนกว่าบาท ก็วัวราคาหลักแสนก็เพิ่งเคยซื้อนะครับ หน้าโหนกงาม สีเข้มดีปานหยังครับ อยู่คอกกะเหลืออยู่สามตัวครับ เพราะว่าช่วงนี้จะลงเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวกะไปเอามาไว้เลี้ยงเป็นแม่บอก กะบ่เคยซื้องัวหลักแสน กะได้พาให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรเลี้ยงวัวเฮาได้รับชมครับ มาเบิ่งงัวราคาหลักแสนตัวนี้นะครับ แต่ยังไปบ่ถึงหลักเลือดร้อยเพิ่นดอกครับ ก็มีแต่ลูกผสมนี่แหละ เบิ่งลูกผสมก็พอครับ เบิ่งขาเพิ่น หน้าเพิ่นสีแดงจัดปัดไหนเด้ครับผม พี่น้อง ตัวนี้ หูดี จับได้บายได้ ยังบ่ทันตั้งชื่อให้มันเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีชื่อเด็ดๆ บอกผมแหน่เด้อ นี่นะครับ ครบเครื่องตัวนี้ บ่มีตำหนิ เบิ่งขาเพิ่น ใหญ่กว่าขาผมอีก เดี๋ยวเพิ่นย่างโชว์โตก่อนครับ ไหนละย่าง ทั้งแดงทั้งใหญ่ดีนะครับตัวนี้ สูง 155 สูงท่วมหัวนะครับ ผมสูง 175 กะส่ำหูผมนะครับ เบิ่งหน้าเพิ่น สี ผมสิไปพาไปเบิ่งตัวที่เหลือ นี่ครับ ถ้าตัวที่เหลือกะ ตัวนี้ลูกกระทบ ตัวนี้เพิ่งผสมครับ สมพ่อพันธุ์ KF31 ครับ รอผ่านรอบ สมประมาณได้ 5 มื้อครับ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับ สูง 150 นี่นะครับ เครื่องดำครบเครื่องคือกัน โคนหางใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่กว่ามือผมอีก โคนหาง วัวเป็นวัวลูกกระทบครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิ สิมีแต่อยู่หูเพิ่นนะครับ อยู่หูเพิ่น เพิ่นเกาะตะปูแหว่งนิดนึงครับ นี่ กินเก่ง ทางนี้สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งทรงนี้ก็ได้ครับ กินเก่งครับ ใหญ่ สูง งาม สีพอดีครับ สีแดง แต่ก็บ่แดงเข้มท่ออีตัวละแสนผมเอามาเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสิถ่ายให้เบิ่งจัก 5-6 นาทีแล้วครับเด้อ คลิปวิดีโอการเหลือวัวอยู่คอกสามตัวครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เล็กสุดแต่ก็ท้องนะครับ ตัวนี้ท้อง 2 เดือน เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ท้อง 2 เดือน อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ สูง 143 ครับ วัวยังอายุ 23 เดือนครับ ตัวนี้เพิ่นกะแดงดีคือกันครับผม แต่ตัวนี้เพิ่นกะท้องนางนะ หัวโดนคือกันครับ ทำเขา ขาแข้งหางยังได้เบิดครับ ท้อง 2 เดือนครับ ผสมพ่อเทนเดอร์ ใบหลอดก็มี ตัวนี้ก็อยู่ในราคา 60,000 อยู่ในราคา 60,000 กว่าบาทครับ ก็บ่ซ้ำแม่น่ะเนาะ แม่น่ะเอามา 100,000 ครับ เบิ่งเพิ่นยืน เบิดดีเป็นหยังครับผม เทิงยืนเทิงย่างงาม เดี๋ยวผมกลับพาไปหาแม่นั่น วกไปหาแม่นั่นคือเก่าครับ ก็บ่เคยซื้องัวตัวละแสนกว่าบาทเนาะครับเนาะ ก็ได้ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้อง เทื่อไผสนใจงัวอยากได้งัวงาม ในการเลี้ยงดู ในการเอามาเป็นแม่บอกนะครับเนาะ ในการเอามาเป็นแม่บอกเฮา เลือกแม่พันธุ์ใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เพื่อเพิ่นส่งลูกงามออกมา บัดเทื่อเฮาพัฒนาไปถึงเลือดร้อยกับเขาได้นะครับ ที่ผมนำเสนอคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะครับเนาะ โอกาสหน้าแล้วช่องยุคพายุคต้องสู้ จะพาไปเบิ่งรถเกี่ยว ช่วงนี้จะเกี่ยวข้าวแล้วครับ ช่วงนี้ผมบ่ได้ลง เพราะผมซ่อมรถเกี่ยว เตรียมรถเกี่ยวไว้เพื่อเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ส่วนมื้อนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ